ไฟไม่ติดเธอก็ไม่ผ่าน เธอ จะต้องช่วยเหลือตัวเองในป่าเอง ห้ามเผาป่านะพวกเธอเผาป่าคุณครูให้ปรับตกนะใครเผาป่า ทำให้มันอร่อยนะ หมูอะไรคะ หมูอู่ทอง หมูอู่ทองวันนี้ทำอะไรกิน ต้มไก่กับอะไร ไข่อบ ไข่อบหมูนะกับข้าวใช่ไหมคะ อ้าว ใครเป็นผู้กำกับกลุ่มเธอ อาจารย์กัลยากับใครอีก โอเค เอาทำให้อร่อยนะ กลุ่มไอหมูนี้คือหมูอะไรคะ
หมูนกอินทรีค่ะ
ทำอะไรกินคะ
ทำหมกไข่ค่ะ
หมกไข่กับอะไรอีก
กับข้าวเจ้า
กับข้าวเจ้า ใครเป็นผู้กำกับคะ
อาจารย์สุชาติกับอาจารย์สุรังคณาค่ะ
อ้าวก็ตามคุณครูมาชิมนะคะ ค่ะ หมูอะไรคะ ทำอะไรกินคะวันนี้
ไข่กับข้าวหลามครับ
ใครเป็นผู้กำกับคะ ฮะ ผู้กำกับประจำฐานคือใครคะ ไม่รู้ โอ้ น่าสงสารจังเลย เธอ ใครจะเป็นคนชิมให้เธอล่ะ ใครจะให้คะแนนเธอล่ะ มันต้องมีคนให้คะแนนนะคะ หนูไปตามผู้กำกับหนูมานะคะ
ที่เป็นทอดไข่
หมูหยองวันนี้ทำอะไรกิน หมอหยองทำอะไรกินคะ ทำอะไรกินคะ ฮะ ลาบ มีแค่เมนูเดียวเหรอ แล้วก็ไข่ตุ๋นไข่ แล้วก็ ค่ะ แล้วก็ข้าวหลามแล้วใครเป็นผู้กำกับคะ กับใคร
จินนี่
<laughs> ทำให้อร่อยนะ ไม่งั้นกูให้คะแนนน้อยนะคะ ค่ะ คะ นกหมูนกแต่แต้วันนี้ทำอะไรทานคะ อ้าวใครเป็นผู้กำกับคะ กับใคร กับใคร แล้วใครคือครูจินนี่อ่ะ <laughs> ทำให้อร่อยนะคะ
อาจารย์มานัทชยาค่ะ
ค่ะ อ้าว โอเค ทำให้อร่อยนะคะ ค่ะคะ หมูนี้หมูอะไร ตอบคำถามก่อน พันท้ายนรสิงห์วันนี้ทำอะไรกินคะ ฮะ ออมอะไรล่ะ ออมนก ออมหนู ออมไก่ เมนูเดียวเหรอ
ไข่เจียว ไข่เจียวหมู
อ๋อโอเคคุณครูอะไรเป็นที่ปรึกษาคะ คุณครูราณีนะคะอ้าวทำให้อร่อยนะเดี๋ยวครูราณีมาชิมนะคะค่ะค่ะ อันนี้หมูอะไรคะ
หมูพระนเรศวรค่ะ
หมูพระนเรศวรทำอะไรกินคะวันนี้
ทำอะไรกินลูกทำอะไร ลาบไก่ ลาบไก่
ลาบไก่และอ่อมไก่อ้ำ ผู้กำกับอะไรเป็นที่ปรึกษาคะ กับใคร ทำให้อร่อยนะคะเดี๋ยวผู้กำกับจะเป็นคนชิมนะคะค่ะหมูนี้หมูอะไรคะ หมูนกพิราบทำอะไรกินคะวันนี้ ไข่ตุ๋นแล้วก็อ่อมไก่นะคะ ผู้กำกับท่านไหนเป็นที่ปรึกษาคะ คุณครูราณีกับคุณครูมาริวันนะคะทำให้อร่อยนะคะแล้วเอาไปผู้กำกับ ชิมนะคะหมูอะไรคะ พระบรมไตรโลกนาถวันนี้ทำอะไรกินคะ
ไข่ตุ๋นกับ
ไข่ตุ๋นกับ
น้ำปีไก่ครับ
ปิ้งไก่นะคะ ผู้กำกับประจำฐานคือใครคะ
อาจารย์ชูชัยครับ
คุณครูชูชัยกับใคร กับอาจารย์ประกายทิพย์นะคะทำให้อร่อยนะเดี๋ยวสองท่านนี้จะมาชิมนะคะ <laughs> ค่ะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวครูจะบอกมาให้นะคะดีค่ะ วันนี้หมูอะไรคะ
นารายครับ
หมูนาลายวันนี้ทำอะไรกินคะ
ไก่ครับทีเด็ดปิ้งไก่ครับ
ปิ้งไก่กับอะไร
ไก่ครับ ทอดมันครับ
ทอดมันอะไรอะทอดมันปลาทอดมัน
ไข่
ทอดมันไข่มดแดงเหรอ เละกินของสูงไงนะคะ อ้าว ท่านใดเป็นผู้กำกับคะกลุ่มนี้
ประวรครับประวร
ไม่ใช่คุณครูท่านใดเป็นที่ปรึกษาคะห้องนี้ คุณครูจะได้เอาไปเสิร์ฟให้ถูกว่ายังไง
โอ้ตีปรึกษาเลย
ไม่รู้ครับ
เอานะจะได้คะแนนไหมแล้วใครจะให้คะแนนคุณ
ครูวนัชชาครับ
ไม่ใช่แล้วครูไม่ได้เป็นที่ปรึกษาหมู่เธอนะคะไปหามานะไม่งั้นไม่มีใครชิมให้นะคะค่ะอ้าว หมู่นี้หมู่อะไรคะ
นกขุนทองค่ะ
นกขุนทองนะคะวันนี้ทำอะไรกิน
ทำ หมู ทำไก่ค่ะ
ฮะ ตำไก่อะไรล่ะ
มาอบค่ะ
อบไก่ อบไก่ อย่างเดียวเหรอลูก อย่างเดียวโอเคใครเป็นผู้กำกับคะกลุ่มนี้
คุณครู
โอเคเดี๋ยวคุณครูจะบอกคุณครูพิทักษ์มาชิมนะคะครูนงรักนะคะเดี๋ยวเขาจะมาให้คะแนนนะทำอร่อยอร่อยนะคะหมูนี้หมูอะไรคะ หมู อะไรนะคะ หมูรามคำแหงวันนี้ทำอะไรทานคะ ทำอะไรเอ่ย ไข่ตุ๋นกับอ่อมไก่คุณครูท่านใดเป็นผู้กำกับคะ อาจารย์สิริพรคนเดียวเหรอ ทำให้อร่อยนะเดี๋ยวคุณครูสิริพรกับคุณครูชลีจะให้คะแนนนะคะ หมูอะไรคะเนี่ย วันนี้อันนี้หมูอะไรคะลูก หมูนกแก้ววันนี้ทำอะไรทานคะ ลาบหมูกับอะไร ไข่ตุ๋นนะคะคุณครูท่านใดเป็นผู้กำกับคะ คุณครูสมพงษ์กับครูอรไทยนะคะทำให้อร่อยนะเดี๋ยวคุณครูเข้ามาชิมนะคะแล้วก็ให้คะแนนอันนี้หมูอะไรคะ
สีเข้มือโหดไว้อ่ะ
หมูม้ากาไก่ครับ
หมูเอกาทศรสหมูเอกาทศรสทำอะไรกินคะวันนี้ หนูทำเมนูอะไรคะวันนี้ ต้มไก่ ใส่ใบชาแล้วอะไรอีก ปิ้งไก่นะคะโอ้ครูมาชิมกลุ่มนี้จะเป็นเกาไหมเนี่ยนะคะ ผู้กำกับท่านใดเป็นผู้กำกับประจำกลุ่มคะ
ไม่มีครับ
เอาแล้วใครจะชิมให้เธอให้คะแนนเธอ
ผมครับผมครับผมครับ
เขาให้ผู้กำกับคุณไม่ใช่ผู้กำกับ
ทำเองกินเองก็ครับ
แล้วไปหามานะคะไปถามคุณครูชูชัยนะคะ เนี่ย หมูนกนางนวลนะคะวันนี้ทำอะไรทานคะ ทำไข่ตุ๋นแล้วก็อะไรอีก ข้าวหลามนะคะโอเคคุณครูท่านใดเป็นผู้กำกับคะประจำฐาน จำหมู่ คุณครูท่านใดคะ เอาไม่รู้ไม่มีใครให้คะแนนหนูนะ คุณครูสิริพรนะคะโอเคเดี๋ยวทำเสร็จแล้วไปตามครูสิริพรมาชิมนะ